7คำถามก้าวไกลถึงแลนด์บริดจ์จริงหรือไม่โครงการคุ้มทุนใน 24 ปี ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการแลนด์บริดจ์นะครับที่กำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่โครงการที่จะสำเร็จได้โดยง่ายๆ หรือสำเร็จได้ในเร็ววันนะครับก็ต้องศึกษากันไปนะครับว่าเป็นโครงการระดับใหญ่และมูลค่าการลงทุนระดับล้านล้านบาทนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะนะครับการที่ก้าวไกลออกมาขัดขวางก้าวไกลออกมาเนี่ยนะครับมันเพราะอะไรขัดผลประโยชน์ของชาติหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมคงไม่ไปตัดสินใจให้ใครคิดอะไรอย่างไรได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากจะนำเสนอซึ่งแน่นอนครับการที่7คำถามที่พรรคก้าวไกลเอามาตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยนะครับถ้าทางฝ่ายรัฐบาลหรือกรรมาธิการด้านการศึกษานะครับมีข้อมูลก็เอามาชนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีก้าวไกลถามเพราะก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ย้ำ ก้าวไกลคือฝ่ายค้าน ก้าวไกลก็ต้องถามก็ต้องค้านไม่ใช่ไปสนับสนุนถ้าวันนี้ก้าวไกลสนับสนุนทุกเรื่องสนับสนุนทุกอย่างสนับสนุนนี่แล้วจะมีฝ่ายค้านเอาไว้ทำอะไร เพราะฝ่ายค้านมีเอาไว้ครับสำหรับตรวจสอบตั้งคำถามนะครับเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุดอันนี้คือถูกต้อง คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยก้าวไกลอย่าค้านให้สนับสนุนอะไรแค่สนับสนุนไปหมดเนี่ย เท่ากับวันนี้คุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ยให้ก้าวไกล ไปร่วมกันเลยนะครับ โกงก็โกงด้วยกันทุจริตก็ทุจริตด้วยกันคอร์รัปชันก็คอร์รัปชันด้วยกันแบบนั้นเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ วันนี้บอกได้เลยครับว่าถ้ารัฐบาลอยากจะทำโครงการอะไรสักอย่างอยากทำนโยบายอะไรสักอย่างถ้ามันโปร่งใสตรงไปตรงมาเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเกิดประโยชน์กับประชาชนยังไงรัฐบาลก็สามารถทำได้อยู่แล้วแต่นะครับฝ่ายค้านเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบตั้งคำถามตั้งประเด็นเพื่อให้ได้สิ่งประโยชน์สูงสุด เพราะบางครั้งเราต้องเข้าใจว่านโยบายต่างๆหรือโครงการต่างๆอาจจะใช้คำว่าเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนเนี่ยเพื่อปิดหูปิดตาประชาชนเพื่อจะทำโครงการแต่ผลประโยชน์นั้นไปตกกับคนกลุ่มอื่นๆหรือตกกลุ่มกับนายทุนหรือตกกับพวกพ้องแต่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนและไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติจริงๆแต่ต้องการเอางบประมาณออกมาใช้ เพื่อจะเอามาแบ่งกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามของฝ่ายค้านหรือของพรรคก้าวไกลหรือทุกคนที่ฝ่ายค้านสมควรจะทำว่าวันนี้นะครับโครงการต่างๆนะครับการตั้งคำถามไม่ได้เป็นการคัดค้านไม่ได้เป็นการฝางแต่เป็นการทำให้การตรวจสอบของโครงการต่างๆให้มันดีขึ้น นะครับให้มันชัดเจนขึ้นให้มันโปร่งใสขึ้นให้มันได้ประโยชน์สูงสุดต่างหากเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝ่ายรัฐบาลเองนะหรือคณะกรรมการในการศึกษาเมื่อก้าวไกลมีการตั้งคำถามประชาชนรู้แล้วเฮ้ย ผมว่า7คำถามที่ก้าวไกลถามเนี่ยประชาชนก็เห็นด้วยและอยากได้คำตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้คณะกรรมาธิการหรือนะครับพรรครัฐบาลหรือคนที่ออกมาบอกเนี่ยนะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้พูดอย่างงู้นอย่างนี้เล่นการเมืองมากอะไรการเมืองบ้างเนี่ยผมบอกเลยครับว่า เก่งจริงนะครับเอาข้อมูลมาตอบคำถาม7คำถามนี้ครับประชาชนอยากรู้ ไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้นะครับก้าวไกลนะครับเล่นการเมืองก็ถูกต้องครับก้าวไกลเป็นนักการเมืองเป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องทำหน้าที่นะครับ ของการเมืองดิครับทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในการตรวจสอบดิครับ มันไม่ได้มีอะไรเลย มันถูกต้องซะด้วยซ้ำนะครับ7คำถามที่ก้าวไกลถึงแลนด์บริดจ์จริงหรือไม่โครงการคุ้มทุนใน 24 ปี เพราะถามว่าวันนี้ก้าวไกลไม่ค้านไม่ตรวจสอบไม่อะไร ก็ไม่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านครับ ก้าวไกลตั้ง7คำถามถึงกรรมาธิการศึกษาแลนด์บริดจ์เนี่ยถามความคุ้มค่าสูตรคิดการคุ้มทุน หลังมองมีการคิดสินค้าในที่ขนส่งในประเทศเป็นสินค้าเทกอง ใช้สมมติฐานท่าเรือแหลมฉบังและท่าเรือนะครับจุงเปเรปัตนะครับในประเทศมาเลเซียเป็นสมมติฐาน ชี้อาจไม่คุ้มค่าภายใน 24 ปีจี้รัฐบาลกรรมาธิการตอบคำถาม โครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้หรือโครงการแลนด์บริดจ์อภิมหาโปรเจกต์ของรัฐบาลปัจจุบันที่มีมูลค่าลงทุน1ล้านล้านบาทเป็นโครงการที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำออกไปโรดโชว์นะครับเชิญชวนการลงทุนในหลายประเทศทั่วโลกให้มาลงทุนในโครงการนี้ในประเทศไทย รวมทั้งนะครับ <coughs> ในการเข้าร่วมการประชุม ที่เมืองนะครับดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มกรานี้นายกรัฐมนตรีมีการกำหนดในการประชุม อย่างไรก็ตามในประเทศไทยประเด็นเรื่องของแลนด์บริดจ์กำลังเป็นประเด็นร้อนที่มีการถกเถียงกันในหลายด้านโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของความจำเป็นและความคุ้มค่าของโครงการภายหลังการลาออกของกรรมาธิการแลนด์บริดจ์ของพรรคก้าวไกลในการประชุมนัดสุดท้ายโดยระบุเหตุผลว่าได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนและไม่สามารถรับรองรายงานแลนด์บริดจ์ร่วมกับกรรมาธิการที่เหลือได้ ศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหนึ่งในกรรมาธิการที่ประกาศลาออกโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์นะครับว่าตนยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเห็นด้วยอย่างยิ่งกับการพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับท่าเรือละนองรถไฟทางคู่สำหรับการขนส่งสินค้าหรือการสร้างนิคมอุตสาหกรรมต่างๆแต่สำหรับโครงการแลนด์บริดจ์ในเมื่อรายงานการศึกษาความเป็นไปได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ขณะที่บทสรุปของรายงานที่สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนขเนี่ยเคยทำขัดแย้งกับรายงานของสำนักงานสภาพัฒน์การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ที่ได้ว่าจ้างนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำการศึกษาซึ่งมีผลสรุปว่าโครงการแลนด์บริดจ์ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ดังนั้นนะครับพรรคก้าวไกลนะครับจึงเห็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องตอบคำถามและข้อสงสัยในสังคมให้ชัดเจนก่อนจะร่วมกันสรุปว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่หรือจะสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจใดบ้างหากโครงการนี้ไม่สำเร็จผลโดยมี7คำถามที่รัฐบาล จำเป็นจะต้องตอบดังนี้ 1. โครงการแลนด์บริดจ์ฝากความหวังเอาไว้ที่การถ่ายลำเรือข้ามฝั่งมหาสมุทร 80% ส่วนการขนส่งสินค้าเข้าออกประเทศไทยมีเพียง 20% เท่านั้น เราจึงต้องโฟกัสเรื่องของการคาดการณ์สินค้าที่จะมาถ่ายลำเรือเป็นหลักโดยในรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการมีการคำนวณเส้นทางการเดินเรือจากยุโรปแอฟริกาและตะวันออกกลางมายังจุดหมายในเอเชียใต้ด้วยคำถามว่าเส้นทางเดินเรือเหล่านี้จะมาใช้ท่าเรือระนองทำไมในเมื่อมีท่าเรือที่กรุงโคลัมโปนะครับประเทศศรีลังกาเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วและมีการเดินเรือโดยตรงเป็นประจำหากไม่มีการเดินเรือจริงจะส่งผลอย่างมากต่อปริมาณการตัวเลขการใช้งานโครงการแลนด์บริดจ์เพราะยอดส่งออกนำเข้ารวมกันในเส้นทางนี้100 กับ 5.2 ล้านล้านตัน โทษทีครับ 105.2 ล้านตัน 2. รายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการที่มีการคำนวณเส้นทางเดินเรือจากเอเชียตะวันออกไปยังออสเตรเลียด้วยคำถามก็คือเส้นทางเดินเรือนี้จะมาใช้ท่าเรือชุมพรทำไมในเมื่อมีการเดินเรือไปและกลับจากท่าเรือออสเตรเลียโดยตรงอยู่แล้ว หากไม่มีการเดินเรือจริงจะส่งผลอย่างมากต่อ ปริมาณการและตัวเลขใช้ในโครงการแลนด์บริดจ์เพราะยอดส่งออกนำเข้ารวมกันในเส้นทางนี้ 29.21 ล้านตัน 3. ในรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการมีการคำนวณเส้นทางเดินเรือจากทวีปต่างๆมายังประเทศ อาเซียนตอนใต้เช่นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียด้วยคำถามคือเส้นทางเดินเรือเหล่านี้จะมาใช้โครงการแลนด์บริดจ์ทำไมในเมื่อเดินผ่านช่องแคบมะละกาใกล้กว่า 4. ในรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการมีการรวมสินค้าเทกอง เช่นนะครับปูนไม้ที่มีความต้องการใช้ภายในประเทศไปด้วยหรือไม่โดยหากดูสไลด์การนำเสนอของกรรมาธิการจะพบว่ามีการนะประมาณการรวมสินค้าเทกองเข้ามาด้วยซึ่งสินค้าเหล่านี้มีความต้องการภายในประเทศอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องนะครับขนส่งผ่านโครงการแลนด์บริดจ์หากไม่รวมสินค้าประเภทนี้ท่าเรือฝั่งระนองจะมีปริมาณการลดลงเหลือ 3.4 ล้านตู้คอนเทนเนอร์ส่วนฝั่งชุมพรจะลดลงเหลือ 1 ล้านตู้คอนเทนเนอร์ 5นะครับทำไมรายงานของกรรมาธิการจึงไม่คิดคำนวณต้นทุนเวลาการถ่ายสินค้าจากท่าเรือลงสู่เรือนะครับเพราะหากไม่คิดต้นทุนนี้เท่ากับว่าจะมีเรือออกจากแลนด์บริดจ์ทุกนาทีแต่ในความเป็นจริงต้องคำนวณเวลาในการถ่ายสินค้าจากท่าเรือลงสู่เรือทั้งสองฝั่งด้วยโดยปกติสายเดินเรือจะกำหนดระยะเวลาประมาณ1สัปดาห์ต่อเที่ยวแต่ในรายงานกลับไม่ได้คำนวณนะเรื่องระยะทางและเวลาในการขนส่งแต่รวมเวลาในทะเลและเวลาที่ขนจากท่าเรือลงสู่เรือด้วย 6 สมมติฐานว่าท่าเรือเป็นสองฝั่งชุมพรและระนองจะโตเร็วโดยใช้ข้อมูลท่าเรือแหลมฉบังเป็นกรณีฐานและข้อมูลท่าเรือนะครับจุงเปเรปัตที่มาเลเซียเป็นกรณีสูงทำให้สู่ข้อสรุปที่ว่าเราต้องการท่าเรือความจุ 20 ล้านตัน 2 เท่าแต่ข้อมูลจริงอาจไม่ได้สวยงามอย่างที่คาดหวังไว้เพราะท่าเรือตันจุงเปเรตัสโตนะครับเฉลี่ยเพียงปีละ 19% ในช่วง 5 ปีแรกมีการลดค่าบริการลง 50% และมีการตกลงกับบริษัท ว่าจะใช้บริการปีละไม่ต่ำกว่า 2 ล้านตู้ และ 7 ด้วยสมมุติฐานและประมาณความต้องการในการใช้แลนด์บริดจ์สูงกว่าเกินจริงประกอบกับนะการรวมรายได้ที่ไม่ใช่นะครับรายได้ของแลนด์บริดจ์อย่างนะครับหรือค่าใช้จ่ายในการนำตู้คอนเทนเนอร์ลงจากเรือเข้าไปอีก 2,800 บาทต่อตู้จึงต้องคำถามว่าความเหมาะสมของ การเงินนะครับทางการเงินที่โครงการตั้งไว้เนี่ย 8.62% จะสามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลา 24 ปีเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับเหตุผลหรือไม่ นี่คือข้อมูล ที่ 7 ข้อและมันชัดๆถ้าวันนี้ตอบได้ทั้งหมดนะครับว่าความคุ้มค่ายังไงของ 7 ข้อเนี่ยผมว่าโครงการนี้ดี แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามนี้ตามที่รายงานโครงการนี้มันก็ไม่ใช่นะครับแล้วเอาข้อมูลแบบนี้ออกไปให้กับชาวต่างชาติแน่นอนครับต่างชาติมาดูเฮ้ยไม่ใช่นี่ข้อมูลไม่ถูกต้องข้อมูลบิดเบือนนี่ไม่ได้เป็นไปตามนี้คุณไม่ได้เอาข้อมูลไปรอบคอบ สุดท้ายแล้วข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลที่ ต่างชาติมองว่าหลอกหรือเปล่าครับ แน่นอนครับเขาไม่โง่ที่จะมาลงทุนหรอกครับ แต่เขาจะจำเอาไว้ว่าประเทศไทยเคยใช้ข้อมูลบิดเบือนเพื่อชวนเขามาลงทุนหรือเปล่านี่ต่างหากที่เป็นคำถามที่อยากจะถามมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ